สวัสดีนักเรียนร้อยชั้นปีที่สามครับ นี่คือ หน้า e-learning วิชายุทธวิธีทหารราบระดับหมวด ที่นักเรียนจะเรียนในเทอมที่หนึ่ง ซึ่งจะเริ่มเปิด เทอมในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ นักเรียนให้เรียนเมื่อเรียนเข้ามาใน e-learning เนี่ย เรียนให้เข้ามาที่รายวิชาทั้งหมด กลุ่มวิชาทหาร นนรชั้นปีที่สาม ภาคการศึกษาที่หนึ่งแล้วก็มาที่วิชายุทธวิธีทหารราบระดับหมวดนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้ครับ เจอหน้านี้ หน้านี้เนี่ย ก็จะมีกระดานข่าว อันนี้อาจารย์ลงไว้กรณีที่นักเรียนอยากจะส่งข้อมูลอะไรก็ว่าไปที และอีกอันหนึ่งคือนักเรียนจะเห็นไหมครับมีการสอบ pre-test ห้าสิบ คะแนน ทำข้อสอบได้ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า นะครับ แต่ว่านักเรียนสามารถเห็นได้ ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันวันที่หนึ่งเห็นได้เลย แต่ยังทำไม่ได้ ถ้าคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ นะครับ ทำข้อสอบได้ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ นะครับ ข้อสอบมี ห้าสิบ ข้อ สี่สิบ นาที ทำกี่ครั้งก็ได้ คิดคะแนนครั้งที่ทำสูงสุด นะครับ แต่ละครั้งคือทำ สี่สิบ นาที ห้าสิบ ข้อ และทำกี่รอบก็ได้นะครับ จะเปิดอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ แปด ให้ทำนะ เพราะนักเรียนอย่าลืมนะอาจารย์จะเตือนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนอันอื่นนะครับยังไม่เปิดให้ดูนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา สัปดาห์หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นต้นไปเนี่ย ก็จะเปิดให้เข้าเรียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกห้า เป็นต้นไปนะครับ เข้าไปเรียนได้เลย และจะมีการสอบอะไรต่างๆ อาจารย์จะแจ้งให้ทราบเป็นห่วงๆไปนะครับในงานนี้นะครับ แจ้งให้ทราบเพื่อให้ทุกคนได้เข้ามาดูไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ห้าสิบ คะแนนนี่สำคัญมาก อ่า pre-test เนี่ยเป็น เป็นการทดสอบก่อนที่จะเรียนว่าเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิชาทหารราบมากน้อยแค่ไหน นะครับ ยุทธวิธีทหารราบระดับหมวดนะครับสำคัญมาก ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ